อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ทุกๆคน วันนี้นะคะดาวจะพามาชมดอกบัวที่หน้าบ้าน ซึ่งเป็นบัวที่ดาวเลี้ยงไว้เองนะคะ น้องชื่อ Lucky Red ค่ะ Lucky Red นะคะจะเป็นบัวพันธุ์นอกนะคะ เป็นบัวที่นำเข้ามาจากอินเดียนั่นเองนะคะ ประเทศอินเดียนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็น หรือว่าหลายๆท่านก็อาจจะปลูกเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ Lucky Red นะคะเขาจะมีสีแดงสดนะคะ ถ้าหากว่าแก่เต็มที่นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเพิ่งจะให้ดอกนะคะ ซึ่งหวงดอกมากนะคะ ออกดอกยากมากนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ ให้เขาออกธรรมชาตินะคะ เนี่ยถ้าเขาแดงเต็มที่นะคะ เขาแก่แล้วเขาก็จะแดงสดเลยสีของเขานะคะ อันนี้ก็สีแดงสดเลยนะคะ ซึ่งเขาก็หลายวันนะคะ เขาก็จะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ เขาก็จะโรยไปตามธรรมชาติ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบัว Purple Joy นะคะ สีขาวนะคะ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เกสรเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะสำหรับ Purple Joy นะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ Purple Joy เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบัวฉัตรที่ทุกคนนำไปไหว้พระนั่นเองค่ะ